สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย มื้อนี้แม่อ้อมแฟมิลี่สิพามาหาหน่อไม้ไผ่บ้านเด้อจ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เบิ่งก่อนนี่จ้า ว่าจะมีบ่ โอ้ย มีฮอย เขาเจ้ามาตัดเอาแล้วเนาะจ้า พี่น้องจ้า เฮาก็มาหาหน่อไม้ไผ่บ้านเด้อจ้า มื้อนี้ก็มากับเซียนยงเด้อค่ะ เพิ่นละว่าหาแต่หน่อไม้ ใกล้สิเป็นขี้บักเหลืองแล้ว โอ้ พี่น้อง หน่อบักใหญ่หนึ่งจ้า อ้ายลาวออกมาแล้ว พี้เด้อจ้าพี่น้อง หน่อหนึ่งอยู่ข้างในพุ้นจ้า พี้จ้าพี่น้อง กอหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้า เอา เอา พี้เด้หน่อหนึ่งทางพี้ สองหน่อ มันจ้ะ สามหน่อ
ส้ม เป็นช่วงหาหน่อไม้กินโควิดเข้าท้อง
โควิดเนาะจ้ะ ยางก็บ่ได้กรีด กรีดแล้วก็ฝนห้ำ กินแต่หน่อไม้นี่แหละจ้ะ
ตัวยังดำๆ เหลือมๆ ไม่เห็นหูครับ
วาย ฟ้าวเอาซั่น
โอ้ย
ป๊าด พี่น้อง หน่อนี่ หน่อบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าอยู่ในเกินไป บ่เอาดอกจ้ะ เด้อจ้ะสำหรับมาหาหน่อไม้ไผ่บ้านมื้อนี้เฮาก็ได้เกือบเต็มซาเล้งเด้อจ้ะ พี่น้องจ้าเฮาไปหาหน่อไม้มาบัดนี้มาให้สวนยาง อ้ายเล่ามาพ้อเห็ดปวกเข็มแม่นบ่เธอ คุณนะจ๊ะโอ้สิเก็บจังไดได้หลายคักคุณนะ โอ้อยู่ข้างห้วยเลยจ้ะ น้อยก็น้อยคัก นี่จ้าลักษณะหน้าตาของเห็ดปวกเข็มหรือเห็ดปวกไก่น้อยได้ซ้ำนี่เนาะจ้ะ ตอนนี้อ้อมก็ยังบ่ได้เมื่อเนาะจ้ะแวะลงมาทุ่งนามาเอาหน่อไม้ไปเลี้ยงอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเกิดอีกแล้วจ้ะ ได้หน่อไม้แล้วเดี๋ยวก็สิพาเก็บเอาบักบวบนำเด้อจ้ะพี่น้อง พูดนะจ้ะ อยู่ฝากข้างบักทั่ว พี่จะข้างหนึง มีอยู่สองหม่องตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังเก็บอยู่เด้อจ้ะ พูดนะเอาใส่ถุงผ้านี่เถอะ
มากันนี้เธอก็เริ่มเป็นดอกเด้ แต่ว่าหมักบวกตุ้มเบิด
สิได้อีกกองหนึง เธอเก็บไว้บ่ เต็มแท้ๆรถซาเล้งพี่น้องเอ้ย มาให้มาหน้าบ่ได้อึดแนวกินเด้อจ้า เบิ่งอยู่เขาบ่ทันได้เก็บข้างนั้น มีอยู่เด้
มันคือหยังสาว
ข้างนี้หน่วยบ่ใหญ่ปานใดแม่ เพิ่นอาจจะเป็นแมงพร้อม คุณเด้อจ้าพี่น้องบักบวบสองข้างได้ถุงพายหนึ่งจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่อ้อมแฟมิลี่ในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ